ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผม สวัสดีตอนเวลาทุ่มหนึ่งนะครับ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาจับเขียดครับผม เออ เอานี่ครับตัวแรกตัวแรก นี่ครับ เขียดอีโม่ครับผม โอ้ยไปครับ โอ้ยตาย นี่ครับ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  โอ้ยไปอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตาย สองตัวแล้วพี่น้องให้เดียวนี่ แม่นบ่นี่ แม่นอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับในหลืบเลยครับนี่ ไปจับไม่มาไอ้ชึบ อ้าว ตัวแรกครับผมตัวแรก เขียด อีโม นะครับ โอ้ เกือบหลุดเกือบหลุด อากาศอบอ้าวเป็น เวลาอันเหมาะเจาะของการจับเขียดครับผมเขียดมันสิ ออกจากหม่องที่มันซ่อนตัวออกขึ้นมาหาอยู่หากินนะครับ ก็น่าสิคือคนละเนาะร้อนหลายก็อยู่บ่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องกบครับพี่น้อง เห็นไหมครับ อย่าเฝ้าตัวนี้เด้อให้พี่น้องเบิ่งกันนี่ พี่น้องกบครับนี่ครับ เอ้พี่น้องกบ ทันบ่เนาะได้บ่เนาะขนาดไทย ฮึบเอ้ย ไม่ ได้แล้วครับบาดนี้ได้แล้วครับ ว่าจะติดต้นนี้เนี่ยครับกบนี่ ตัวผู้คือตัวแม่นี่ครับนี่มีค้าง ใต้ค้างมีจุดดำๆนี่ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว แจ๋ว เจออีกแล้วครับพี่น้อง ชึบอ่าบ่พลาดบ่พลาด นี่ครับ ไอ้โม่ไอ้โม่ พอแล้วครับพี่น้อง เย็นเด้อพี่น้องมึงกัน นี่ ชึบ อืม นี่ นี่ กบครับผม นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ฮึบโอ้ยยา ได้แล้วได้แล้วโอ้ย มันมันมันเอาเรื่องวิ่งก็จะออก โอ้ตัวใหญ่อยู่เด่นนี่ นี่ครับผม พอแล้วครับพี่น้อง อีกตัวครับ ไอโม่เขียดไอโม่ ใช่ละ นี่ครับ โอ้สอนตัวดีขนาดชึบ กบครับพี่น้องกบครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ กบครับผม มาสนใจผู้ใดเลย ชึบ อือหือ กบแล้วครับนี่ แต่ตัวบ้านนี่เต็มที่ครับผม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว พี่น้องครับพอแล้วครับกบครับ เออ เอาเสนียนเลยครับนี่ ครับ เอาเสนียนเลย จึ๊บ หมานหมานหมานครับมื้อนี้ กบสี่หาตัวแล้วครับ เอา พ่อแล้วนี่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  ไกลกันเลยครับนี่ เขาท้าเขาท้าครับ หมุนเนียนเลยครับกบหนานี่มันจะบ่ ค่อยไปใส่มาใส่เลยครับนี่เห็นไหมครับพี่น้อง เอ๊บ นี่ ของแท้ด้วยครับ คางดำๆนี่ กบคางดำครับ หากินผู้เดียวครับมื้อนี้ ช่วงโควิดครับ อันตรายครับเขาบ่ให้ไปหลายคน จักผู้ใดสิแพร่เชื้อจักเจ้าของหรือผู้ใด หรือคนอื่นก็บ่แน่ใจครับเราก็ต้องเซฟ ตัวเองไว้ก่อน หาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาไปครับ แต่อย่าไปหม้องคนหลายๆครับผม ด้วยความปรารถนาดี จาก ตุ๊ต๊ะพาลุย เฮ้ยพี่น้องครับกบครับอุ้ย แม่งไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ อะไรมันลงให้นะครับให้มันจะให้มันเขาฟังครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ สงสัยมันเสียมือแล้วครับ ไอ้ตัวใหญ่อยู่เลยนี่เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม นี่ ครับ ครบครับแม่ อยู่ถึงกันเทียครับผม ถึงกันนาครับเมื่อกี้ กระโดดยงเงงยงเงงขึ้นมานี่ครับเนี่ย กันนานี่ครับ โอ้ภาพกับสีมืดเลยครับขออภัยด้วยครับเนี่ย ขึ้นมาทางนี้ครับ ใสสวยใสสวย เหนียวแตกเลยมึง นี่ โอเคครับ ลองกดไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย คุ้นๆเด้ครับ ไป ไล่เห็นเมยกันครับ ไม่ให้จับกันไล่เห็นเมยใช่เหรอครับ เอาละเอาละคนกับเมยกันเลยเว้ย ไอ้ซา นี่โอ้ กำลังขัวกำลังออมแสบเลยครับสมนี่ มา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  อืมอืม เอากบก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ เออ เออ โอ้ มานะครับมา มานะครับ นี่ครับไปกลับมาเอาเขียดครับ ไปแล้วครับเขียด ไปแล้วไปเห็นเมยครับ คนกับเมยกันแล้วครับ เอาละครับเอ้ยไปไกลไร โอ้ นี่เขียดครับ พอแล้วครับ สามารถสรุปผลงานกันบาทเนี่ย เดี๋ยวหาหมองเป็นแปลนกัน โอ้โดนๆมาได้จับเถื่อหมานได้เลยครับ มันบางๆของตุ๊ต๊ะ พาลุย นะครับ โอเคครับ ภาพอาจสีมืดๆแน่แล้วครับผม ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งพอดี ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ มาปาก ให้ดูผลงานครับผม โดนๆออกมาจับเถื่อกับหมานอยู่ด้วยเหรอ หนูว่าจะสักมีครับเลยแกงเลยออมอยู่ดิ นี่ครับผลงาน อือหือเป็นจังใดครับเป็นจังใดเป็นจังใด ไม่ได้โม้นะครับ นี่ครับ หากินมันว่างๆช่วงโควิดระบาด นี่ครับผม น่าจะประมาณกับ น่าจะประมาณหนึ่งกิโลโดยประมาณครับผม มือแล้วครับ กบกับประมาณสิบ สิบกว่าโตครับที่เหลือก็จะเป็นเขียดหมู เขียดหมูตัวนี้นะครับผม โอ้ อาหารจากธรรมชาติครับ Natural Food ฝุ่นเด แต่คลิปนี้ก็เมื่อยแล้วครับ แล้วก็สิไปอาบน้ำ กินข้าวนอน ก็ท่านผู้ชมเขาว่าเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครับ ตุ๊ต๊ะพาลุยด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กันและกันนะครับผม แล้วคลิปนี้ก็ เลยเข้ามา สวัสดีครับ แทนแทนแทน